สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำ สิบ แผนสไตล์ Quick Counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัด คลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมาแนะนำแผนสไตล์ Quick Counter ประจำสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าแผนการเล่นต่างๆนะครับก็จะอัปเดต ทุกๆวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำทุกสัปดาห์เลยคลิปนี้ขอสักสี่ร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง จารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ โอเคครับไปดูแผนแรกครับที่เป็นสไตล์ Quick Counter ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง สี่ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้าตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกาต่อไปหนึ่งให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่สี่ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง สี่ กดดันไป back กลับ แล้วก็ไปกด default ครับเออ มันจะเป็น formation สี่ สาม สาม ที่กองกลางพวกนี้นะครับมันจะยืนเรียงกันครับเออยืนเท่ากันเลยครับ แผนนี้ เป็นแทคติก Quick Counter ครับถ้าใครชอบแผน สี่ สาม สาม ลักษณะนี้ ก็ใช้ทีมชาติอียิปต์ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง สี่ แทคติก Quick Counter ครับยืนสวยเลย ต่อไปนะครับอันนี้รับแน่นๆสวนกลับเลยรหัสแผน หนึ่ง สิบห้า หนึ่ง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป สิบห้า นะครับ ให้เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่หนึ่งครับ สโมสรนี้ก็แล้วกันครับรหัสแผน หนึ่ง สิบห้า หนึ่งกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป เอก็จะเป็นแบบกองกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งมิดอ่าเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับแล้วก็ สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้ทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับโอเคนะครับตั้งรับสวนกลับตึงๆครับรหัสแผน หนึ่ง สิบห้า หนึ่ง แท็กติก Quick Counter ครับ แผนต่อไปครับอันนี้คนก็เล่นเยอะเหมือนกันครับเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สไตล์ Quick Counter ครับรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบเจ็ด ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกคือเอเชียโอเชียเนียครับ ต่อไปสี่ตัวที่สองก็คือ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดครับ ให้เลือกที่สโมสรกายา เอฟ ซี ครับรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบเจ็ด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่เป็นแท็กติก Quick Counter ครับ formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จัดไปรหัสแผน สี่ สี่ สาม สิบเจ็ด แผนต่อไปครับอันนี้จะสามารถเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งสองตัวครับ เป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่ปีกต่ำจะยืนแบบเรียงๆกันอะไรแบบนี้นะครับรหัสแผน หนึ่ง เก้า สี่ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรป ต่อไป เก้า ให้เลือกที่อาลีกเครดิตชูสเปอร์ลีกครับเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สี่ ครับสโมสรนะครับ อาแกชเปอร์คับซูลิกครับรหัสแผน หนึ่ง เก้า สี่กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แต่ สอง ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้ง สอง ตัวครับแผนก่อนหน้านี้จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ อันนี้จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแท็กติก Quick Counter ตึงๆครับ หนึ่ง เก้า สี่ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่คนเล่นเยอะกันกันมากนะครับ จะเป็น formation สี่ สอง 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 ที่ มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก สอง ตัวครับรหัสแผน สอง สอง สิบหก กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกคือทวีปเซาท์อเมริกาครับ ไปสองตัวที่สองคือลีกบราซิลครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับให้เลือกที่สโมสรซันโตส เอฟ ซี รหัสแผน สอง สอง สิบหก กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ สอง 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 ที่ มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก สอง ตัวตัวนี้นะครับ โอเคนะครับบอกเลยว่าตึงๆครับแท็กติก Quick Counter จะจ๋าครับ ถ้าใครจะเล่นแผนนี้แท็กติก Quick Counter แนะนำสโมสรซันโตส เอฟ ซี รหัสแผน สอง สอง สิบหก ต่อไปครับอันนี้จะกองกลางจะยืนแน่นเลย สไตล์ Quick Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง เก้า สิบเอ็ด ไปที่ตัดสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไปเก้านะครับให้เลือกที่สโมสรคิดิชูสปรีครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบเอ็ด นะครับ ปึ๊บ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 ทีมที่ สิบเอ็ด นะครับ เออลองสุดท้ายครับสมูเต้ เอฟ ซี ครับรหัสแผน หนึ่ง เก้า สิบเอ็ด กดดันไป back กลับ ดูกระยืนของแผนนี้ครับกด default ไป เอจะเป็น formation สี่ สี่ สอง ครับโอเคนะครับ เทคนิค Quick Counter ตั้งรับกลางแน่นๆสวนกลับบอกเลยว่าสุดจัดรหัสแผน หนึ่ง เก้า สิบเอ็ด ต่อไปครับไปดูแผน ปีกสองข้างแบบนี้แล้วก็กลางตรงนี้จะยืนต่ำนิดนึงครับโอเคนะครับอันนี้จะเป็นสไตล์ Quick Counter จ๋าๆเลยถ้าใครอยากได้แนะนำทีมชาตินี้นะครับรหัสแผน สาม สี่ หนึ่ง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สามตัวแรกก็คือ North and Central America ครับต่อไป สี่นะครับให้เลือกที่ National แล้วก็ให้เลือกทีมชาติแคนาดาครับรหัสแผน สาม สี่ หนึ่ง กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับจะเป็น formation สี่ สี่ สอง ครับเทคนิค Quick Counter จ๋าๆครับถ้าใครจะเล่นแผนแบบนี้เทคนิค Quick Counter สไตล์ Quick Counter ก็แนะนำทีมชาติแคนาดาครับรหัสแผน สาม สี่ หนึ่ง ต่อไปครับไปดูหน้าสองกันบ้างครับแผนนี้ก็คนเล่นกันเยอะมากๆครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด หก กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปเลื่อนลงข้างล่างสุดครับ สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National ครับแล้วก็ให้เลือกที่ทีมชาติเดนมาร์กรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด หก กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ถ้าใครจะเล่นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง สไตล์ Quick Counter หรือเทคนิค Quick Counter แนะนำ ทีมชาติเดนมาร์กครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด หก สุดจัดแน่นอนครับ ต่อไปครับไปดูแผน formation สี่ สอง สาม หนึ่ง กันบ้างอันนี้ จะแนะนำ รูปแบบการยืนทั้งสามรูปแบบครับสไตล์ Quick Counter ทั้งหมดเลยรหัสแผน หนึ่ง สิบห้า เจ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปกดเข้าไปแล้วก็ให้เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่เจ็ดสโมสรวิสล่าครับ เอฟ ซี วิสล่าครับรหัสแผน หนึ่ง สิบห้า เจ็ด กดดันไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง อันนี้แผนนี้คนเล่นกันเยอะมากๆครับแนะนำเลยเป็นแผนหนึ่งที่ เล่นเข้ามือกันมากๆครับเจอ เจอเยอะเหมือนกันนะครับใน rank ถ้าใครจะเล่นแผนนี้แท็กติก Quick Counter ก็แนะนำแผนของสโมสรนี้นะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบห้า เจ็ด ไปดูแผนอีกแผนหนึ่งครับแต่กลางตัวนี้มันจะยืนหุบเข้ามานิดนึงครับ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะยืนสูงนิดนึงอันนี้จะเป็นเทคนิค Quick Counter จะจ๋าเลยรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สาม หนึ่ง สิบเจ็ด สิบสามนะครับกดไปที่ตาสโมสรไป team setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปต่อไปสิบเจ็ดให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงครับให้เลือกที่ทีมชาติเบลเยียมครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสาม กดดันไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับกลางตัวนี้ จะมีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอยู่ข้างซ้ายครับแล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์อยู่ข้างขวาแล้วก็กลางตัวนี้มันจะยืนชิดกันกับกองหลัง โอเคนะครับจะยืนชิดกันมากๆนะครับตั้งรับสวนกลับตึงๆครับเทคนิค Quick Counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสามทีมชาติเบลเยียมครับ ไปดูแผนสุดท้ายของคลิปนี้จะยืนคล้ายๆกันแต่กองกลางตัวรับนะครับมันจะอยู่ฝั่งขวารหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ best team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปต่อไปสิบเจ็ดให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ยี่สิบแปดนะครับเลื่อนลงมาครับให้เลือกที่ทีมชาติ ตุรกีครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกดดันไปและกลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจะอยู่ทางด้านขวาเมื่อกี้อยู่ทางด้านซ้ายนะครับแท็กติก Quick Counter จัดจานครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทีมชาติตุรกีครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผนสไตล์ Quick Counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนสไตล์ไหนแท็กติกแบบไหนนะครับแผนหน้าคู่หน้าเดียวก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับแผนประจำสัปดาห์โอเคนะครับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือ คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบาย ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ